สวัสดีครับ เราก็มากับช่อง Pong พากินพาแซ่บ
สวัสดีครับ เราก็มากับช่อง Pong พากินพาแซ่บครับ เราก็มากับยำมาม่านะครับ กับไข่ต้ม นี่ครับกินกับไข่ต้มเลย อร่อยนะครับ เอาได้ทุกอย่าง กับมาม่า ปลาหมึกก็มีครับ ไส้กรอกนี่ มาม่าครับผม ไปกินกันเลยครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รับชมแล้ว แซ่บหลาย เยี่ยม อร่อยครับ เจ้านี้กินประจำแถวบ้านครับ
ใครสนใจมะม่วงหิมพานต์โปร1แถม1 179 บาท
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดี
สั่งได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ